นี่โดนเลย <laughs> เฮ้ยฝีมือ อันนี้คุณแอปยิงนะครับ นี่
พี่ซ้ำเพื่อความบันเทิงเพราะว่ามันหลุด ถ้าถ้าหลุดตัวนี้คือจะเป็นกระสูบที่หลุดตัวที่สี่แล้วนะ
อันนี้เขาหลุดบ่อยครับวันนี้ ไหนล่ะ
เออ ให้พี่ดึงก่อนเพื่อความชัวร์พี่
โดนหรือเปล่าอ่ะ
โดนตีมันเลี้ยวมาหากันน่ะ
อ่าโดนอยู่
แล้วพี่ปั่นเดี๋ยวเชือกมันจะเดี๋ยวเชือกมันจะพันพัน
วันนี้ ไป Shopee อะไรบ่อยเลย อันนี้ต้องบอกสาเหตุ
เรียบร้อย
สาเหตุที่ซ้ำนะครับวันนี้คุณแอปยิงหลุดไปแล้วสามตัวนะครับกระสูบไซส์นี้นะครับ เมื่อเช้าคุณแอปมายิงแล้วยิงคนเดียวนะครับผมยิงโดนปลาแล้ว กระสูบนี่วิ่งแรงนะครับวิ่งแรงแล้วก็หลุดไปครับ อันนี้ก็เลย ให้ซ้ำครับเพื่อความชัวร์ เวลาหลุดนี่เสียดายนะครับปลาหลุดไปแล้วหลุดก็ไปตายครับ กระสูบมันวิ่งเร็วมันวิ่งวิ่งเปรียวเนาะ
ใช่เมื่อเช้า ได้แต่ไส้มา
พอได้วิ่ง พอได้วิ่งนี่วิ่งจน เนื้อขาดนะครับ อ่ะให้คุณแอปเป็นคน เก็บ ดูในน้ำตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ยิงขึ้นมามีไซส์ทุกตัวนะครับกระสูบที่นี่เนี่ย
เกินครึ่งโล
ดูดิโอ้โหมันเริ่มเลย
ไม่ใช่เกินครึ่งโลธรรมดามันจะโลเอาด้วยนะ
เดี๋ยวโชว์โชว์ข้างๆอยู่ครับบางกิ่งไม้ นี่
เนี่ย
โหลาบตัวเดียวอิ่มเลย ใหญ่ครับนี่ข้างๆอ่ะโอ้โห ฝีมือครับ